สำหรับ Subaru Forester นะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์ SUV ขายดีรุ่นหนึ่งของ Subaru และมีอายุทำตลาดยาวนานเลยทีเดียว และเพื่อเป็นการฉลอง ห้าสิบ ปีของระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออันเลื่องชื่อนะครับจึงได้ออกรุ่นพิเศษชื่อว่า XT Edition มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ สำหรับรุ่นที่เอามาทำนะครับก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตครับซึ่งมีการตกแต่งที่ดุดันมากนะครับลอกจากรุ่น เอส ที ไอ นั่นเองสำหรับการตกแต่งงวดนี้ต้องบอกกันว่าโคตรเข้มกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้ากันชนหน้า แล้วก็จะมีกรอบไฟตัดหมอกหน้ารวมกระจกมองข้างและชายล่างด้านข้างแม้กระทั่งราวหลังคานะครับเป็นสีดำแทบทั้งหมดเลยทำให้ดูเข้มและดุดันขึ้นไปอีกและแน่นอนนะครับว่าด้านท้ายนั้นคิ้วบริเวณเหนือป้ายทะเบียนครับก็ต้องตกแต่งด้วยสีดำเช่นเดียวกับกันชนท้ายเช่นกัน นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่มีการพ่นสีเป็นสีพิเศษของรุ่นนี้โดยเฉพาะ และสีตัวถังก็จะมาเป็นสีพิเศษครับเขาเรียกว่า Geyser Blue ทั้งก็จะเป็นสีน้ำเงินที่เข้มมากกว่าสีน้ำเงินที่ผ่านมาของซูบารุนั่นเอง คำถามต่อมานะครับแล้วมันต่างกับรุ่นพิเศษของเวอร์ชันอเมริกาตรงไหน เทียบกันแล้วนะครับความดุดันของเวอร์ชัน Wilderness ของอเมริกานั้นดุแบบสุดๆไปเลย ผิดกับของ Forester นะครับก็จะมีการตกแต่งที่มันดุเพราะว่าสีสันขึ้นนะครับแต่ด้านหลังนะครับแม้ว่าจะไม่มีสปอยเลอร์หลังสีดำแต่โดยภาพรวมถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนภายในนะครับต้องเรียกกันว่าเข้มจนถึงขนาดที่ว่ากาแฟเบอร์ดี้ทั้งโรงงานยังเอาไม่อยู่ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดนะครับตกแต่งด้วยสีดำเข้มมือจับประตูก็สีดำเข้มเช่นกันและสังเกตดีๆว่าหลายส่วนนะครับที่ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับก็จะเปลี่ยนด้วยสีดำเข้มเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นสวิตช์ X Mode นะครับที่ยังคงเป็นแบบสีเงินอย่างที่เห็นนี้ ทั้งนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังที่มาเป็นแบบเดียวกับนิสสันก็คือว่าแสดงภาพจากกล้องด้านหลังนั่นเองนะครับส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะมาเป็นแบบสีดำแล้วก็ตัดกับสีขาวบริเวณจุดๆๆนะครับซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของซูบารุเขา และปิดท้ายด้วยแผงกันลื่นบริเวณสัมภาระด้านหลังนะครับก็จะมาเป็นแบบตกแต่งให้มันดูสปอร์ตขึ้นนั่นเองนี่เขาเรียกว่าสปอร์ตยันถึงห้องเก็บของเลยหรือตบท้ายด้วยไฟในห้องสัมภาระนะครับก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี กันยกแพ็คเลยนะครับซึ่งนับว่าก็จะเป็นการเข้ากับธีมลุยอย่างแท้จริงขุมพลังนะครับแน่นอนว่ามาจากรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรเทอร์โบนะครับกำลังแรงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าในบิด สามร้อย นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic ล็อกอัตราทด เจ็ด จังหวะอยู่แล้วล่ะ ว่าจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Symmetrical AWD พร้อมกับ X Mode สอง จังหวะนะครับก็คือเหมือนกับของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับก็จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้คือราคาของประเทศญี่ปุ่นเขานะทั้งนี้นะครับใครที่อยู่ญี่ปุ่นและสนใจรุ่นนี้ก็ไปดูที่โชว์รูม Subaru ได้เลยส่วนประเทศไทยนะครับแม้ว่า Subaru Forester เพิ่งจะ Minorchange นะครับต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะรอของแต่งมาง่ายกว่านะครับเพราะทางฝั่ง Subaru โซนอาเซียนนะครับแทบจะไม่ค่อยมีรุ่นปรับอุปกรณ์เท่าไหร่นักอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับข้อมูลของรถรุ่นอื่นจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ